วันนี้เสนอตอนแม่เลี้ยงใจร้าย
เดี๋ยวปีหน้าพี่เอา
เฮ้ยเช้าแล้วไปปลุกไอ้พวกพี่เลี้ยงกันดีกว่า ลูกตื่นได้แล้ว แป๊บหนึ่งสิคะแม่ ขออีก5 นาที5 นาทีจริงล่ะแม่ไปอาบน้ำก่อนแล้วกันค่อยปลุกแล้วกัน หรือจะปลุกก่อนดี
ปีนี้
ปลุกก่อนแล้วกัน
จัดตารางเรียน
นี่ ตื่นได้แล้ว
โอ๊ยเจ็บนะคะคุณนาย เจ็บค่ะ
เพราะว่าตอนแรกเขาจะเรียน
โอ๊ยเจ็บเหมือนกันค่ะ
ตื่นไม่ต้องพูดว่าเจ็บไม่ต้องพูดว่าเจ็บไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้
เจ็บ ค่ะคุณนาย
ต่อคิวอาบน้ำนะจ๊ะฉันมาก่อนจ้ะ
ค่ะหนูคนสองค่ะ
ฉันไปอาบน้ำแล้ว
หนูคนสาม
เกี่ยวกับกีฬาสักอย่าง
หนูคนสี่
ฉันบอกให้เรียงตาม
จะเรียน
ความเตี้ยไปสูง
เฮ้ยอดเลยเพราะเราสูง เราเตี้ยสุด เอ้ยเราสูงสุด
หยุดพูด
เต็มเฉพาะ
นี่
ลืมกระเป๋าตังค์
รอคิวแล้ว รอคิวแล้ว
จะไปไหมมีโอกาสนะ
เออเออปูดปูดเออเออปูดปูด
ชักช้าจริงๆเลยคุณนายเนี่ย
ปูดปูดเสร็จแล้วล้างก้นดีกว่า
เอาลืมกระเป๋า
เสร็จแล้ว
เย้ในที่สุด
ฉันไปดีกว่า
ฉันไปแล้วนะ ลาลาลา
อืดอืดเสร็จแล้ว ว้าย
แต่ว่าเปิด
อ้า
นี่พวกเธอ นี่พวกเธอ
เหลือฉันแล้วสินะเออให้นานๆเลยดีกว่า
พวกเธอ
เออทำไมคะ
ทำไมบ้านรกอย่างนี้ ไปจัดให้เรียบร้อย
เดี๋ยวหนูไปปลุกคุณนายให้นะคะ คุณนายคะ คุณนายคะตื่นได้แล้วค่ะ เช้าแล้วนะคะ
นี่เธอไม่ต้องฉันไปเอง
ค่ะค่ะค่ะให้หนูไปทำอะไรล่ะคะ
คุณแม่
แล้วให้หนูทำอะไร
เดี๋ยวหนูไปโรงเรียนก่อนนะคะ
ล่ะคะ เอ้า นั้น
ไปโรงเรียน
เราไปทำอาหารเหมือนเดิมแล้วกัน
เขาจะรู้นะเวลา
นี่เธอไม่ได้ไปทำอาหาร
นั้นทำอะไรหรอคะ
เธอกวาดบ้านกับถูพื้นแล้วกันนะ
ค่ะ ของหนูล่ะคะ
ของเธอไปล้างจานนะ
ได้ค่ะคุณนาย แล้วของหนูล่ะคะ แล้วของหนูล่ะคะ
ของเธอ ต้องไปโรงเรียนพิเศษเหรอจ๊ะ
อ๋อได้ค่ะ
ไปโรงเรียน
ไม่เป็นไรค่ะ พอดีปิดเทอมพอดีค่ะ ก็เลยไม่ต้องไปมาทำงานบ้านหางานเลี้ยง
งั้นเธอไปรดน้ำต้นไม้นะ
ได้ค่ะ แล้วหนูล่ะคะ หนูคนน้องเลย
เธอจัดบ้าน
โอเคค่ะ โอเคไปจัดห้องน้ำก่อนดีกว่า
ไม่ใช่ไม่ได้จัดห้องบ้านนะฉันพูดผิดเธอไปขัดห้องน้ำละกัน
โอเคค่ะ
ระวังหัวล้ำฟาดพืชละ
ได้ค่ะ
บ้านฉันเรียกอย่างเงี้ยแหละหัวล้ำฟาดพืช
ฟูฟูฟูถูถู
เงียบเงียบหน่อยก็ได้นะ
ขอโทษค่ะคุณนาย
ตาตาดันดันดา
คุณนายคะ บ้านสะอาดแล้วค่ะ
โอเคจากนั้นเธอไปทำอะไรได้ เธอไปนอน
ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ อุ๊ย
อย่าเสียงดัง
ของหนูล้างจานสะอาดเอี่ยมอ่องแล้วค่ะ ไปเช็คได้เลยค่ะ
ไปนอน ไปนอน
ขอบคุณค่ะ ของหนูจัดได้เรียบร้อยมากเลยค่ะ
ไปนอน
ค่ะค่ะ ของหนูเรียบร้อยโอเคค่ะ
ไปนอน
นอนก็นอน
โอ้ยบ้านนี้นี่ไหวจริงๆ โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นสกูตเตอร์ดีกว่า ลาลา
แล้วลูกอยู่ไหนอะลูก
ไปโรงเรียน
เดี๋ยวหนูเป็นลูก เองดีกว่า ไม่สมมติแม่ไปส่ง แม่ค่ะไปส่งโรงเรียนได้แล้วค่ะ
อ้าวลูกไม่ไปเหรอโอ้แม่ลืมไปส่งจ้ะลูกเดี๋ยวแม่พาไปนะจ๊ะ
ก็หนูไปกินข้าวอยู่ไงคะ
ฟึ้ ถึงโรงเรียนแล้วจ้ะลูก
โอเคค่ะ คุณแม่
ไปเลยนะจ๊ะลูก
ค่ะคุณแม่
เรียนหนังสือเก่งๆตั้งใจเรียนนะ
ค่ะ
แต่แหละฟิว เราก็เล่นสกูตเตอร์ตามสบายใจ ลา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  ลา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  เสียงดังมากเลยเนี่ยไปเลย อี
โอ๊ยเจ็บนะคะ
นอนแต่อย่านอนกลนเสียงดังได้ไหมเนี่ย
โอเคค่ะ
นี่งั้นถ้าเธอต้องเลือกอย่างหนึ่งนั่งสมาธิกับนอน
ณตอนค่ำ เอ๊ะไปอาบน้ำดีกว่า ณตอนอาบน้ำเสร็จ ปิดไฟเลยนะคะคุณนาย ปิดไฟแล้วคุณนาย โอเคค่ะ
โอ้ยเราง่วงแล้วไปนอนดีกว่า
ไปรับเด็กก่อนสิ
โอ้ยเราลืมไปรับลูกเลยแต่
คุณแม่มาช้าจริงๆเลย โกรธแม่
เร็วๆค่ะ
ไปอาบน้ำได้แล้ว
ป้าไปอาบน้ำเลยนะเดี๋ยวแม่นอนก่อนละ
แม่หนูอาบแล้ว
นอนเลยลูกอาบแปรงฟันยังลูก
ณตอนเช้า ตึงตึง เช้าแล้วเอกอีเอกเอ
โอ้ยปลุกตั้งแต่เช้าเลย นอนต่อดีกว่า
นี่ทุกคนเรามาประชุมกลุ่มกัน ฉันว่าแม่เลี้ยงใจร้าย ฉันว่าเราได้เงินกันเยอะ เรามารวบรวมกัน แล้วสร้างบ้านด้วยกันดีไหม ดีสิ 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 นั้นเรามาว่าแม่เลี้ยงใจร้ายกันแล้วลาออกเลย โอเค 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 คุณแม่เลี้ยง
อะไร
หนูขอลาออกค่ะ คุณแม่ใจร้ายเกิน
ไม่ได้จ้ะ
คุณแม่เลี้ยง หนูขอลาออก
เธอไปล้างจาน
ไม่มีวันไปละกลับบ้านกันเถอะค่ะพี่เอลซ่า ได้จากน้องอันนา หนู
สมมติแม่เลี้ยงก็เอาอันนี้ไปปรุงกันหมดเลย
ว้ายออกไม่ได้
มีไฟฟ้าด้วยเป็นลวด
ออกไม่ได้ สองคนนั้นก็ออกไม่ได้ใช่ไหม ใช่ใช่เราสองคนก็ออกไม่ได้ ฮือทำไงดีเนี่ย ฮือฉันไม่อยากอยู่ในชีวิตแบบนี้
สมน้ำหน้า แต่ฉันอนุญาตให้หนูน้อยออกไปได้นะจ๊ะ
ณ ตอนค่ำค่ำอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้ยค่ำกันเร็วๆจริงๆ
นอน
นอนนอน นอน คุณหนูสองคนนี้ได้ออกแต่สองคนนี้ไม่ได้ออก
ใช่จ้า
เฮ้อ เราไม่น่าโตเลย
เราต้องนอนเฝ้า เอางี้ถ้ามีเสียงประตูขึ้นหรือมีอะไรหรือมีใครออก เราต้องมีเสียงติ๊ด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 และก็ประตูจะปิด
ได้ค่ะ
พอจะมีคนกำลังจะออกก็ขับแค่นิดเดียวก็จะโดนฟุบเลย โดนขัง
ณ